แต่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  สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย Good afternoon ทุกๆคนนะคะ everyone นะคะ วันนี้นะคะ today นะคะ today แบบว่า คุณป้านะคะ ได้หัวปลีมาสองหัวนะคะ คุณน้องเอามาจากสวนเพื่อนเนาะ เห็นบ่ค่ะ หัวปลีนี่ก็คือปลีกล้วยน้ำว้าเนาะ ปลีนะคะ หัวปลีนะอืมหัวปลี กินแล้วเพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่า อันบำรุงน้ำนมเพิ่นว่าสำหรับคนแม่ลูกอ่อนพะนะ อันนี้ก็คือสิบ่เกี่ยวกับคุณป้าเพราะว่าคุณป้า บ่ได้เป็นอันแม่ลูกอ่อน <laughs> วันนี้คุณป้าอยากเฮ็ดอีหยังที่แบบว่า อยากกินแบบอันนั้นนะบ่อยากแกงอะนะแกงกระเบือเนาะ ก็เลยจะทำซุปซุปซุปเนี่ยค่ะ ซุปก่อนนี่ค่ะปอกเอาจนเหลือนิดหน่อยนะคะอันนี้มันยังแก่อยู่เนาะอืม มันยังแก่เนี่ยแล้วก็เอาเนี่ย น้ำเกลือนะคะนี่เกลือ แล้วเราก็ผ่าครึ่ง นี่นะคะเด้อ แช่น้ำเกลือไว้ก่อนเพื่อว่าอย่าง เขาบอกว่าเพื่อไม่ให้มันดำพะนะแต่ว่าดำว่าดำว่าขาวก็กินได้เบิดแล้วเนาะอืม อันไม่ต้องเคล็ดลงเคล็ดลับ กินปากเข้าเอง ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องของกินเนาะ ก็คือมันเป็นปากของเรานะฮะเออเราจะไปซีเรียสอะไรล่ะ จะขาวจะดำมันแซ่บหมดอะนะเนาะ กินแล้วไม่มีพิษมีภัยกินแล้วบ่ตายกินไม่โลดค่ะท่าน อืมกินแล้วไม่เบียดเบียนเนี่ยอันนี้ก็นานแล้วเนี่ย เนี่ยมันก็จะเป็นดำๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันนานนม น่าจะนานนั่นแหละเพราะว่าไปบ้านเขาเขาให้มามันก็จังสี่เนาะ เพราะว่ามันอยู่ข้างในเด้เขาไปเห็นเด้ค่ะ อืม เนี่ยเราก็แช่น้ำเกลือไว้หน่อยหนึ่งนะคะเด้อ เดี๋ยวคุณป้ากำลังต้มปลาอยู่เพราะว่าต้องใส่ปลาด้วยเด้ อืม ต้องใส่ปลาด้วย อันนี้คืออะไรคะ อันนี้ก็คือซุปนะคะ นี่เห็นไหมอืม ใส่เข้าไป มีอะไรอะไรก็ใส่เข้าไป ใส่มะนาวหน่อยหนึ่งนะ เออ ใส่มะนาวใส่เกลือไว้ แช่น้ำสักหน่อยหนึ่งนะคะ แช่น้ำแป๊บหนึ่งเนาะอืม ในขณะที่ป้าต้มปลาไว้เนาะ อ่า ต้มหัวปลีไว้นะคะ เราก็จะมาแอบขโมย ขโมยผักน้องสาวก่อนมันปลูกเอาไว้ <laughs> อุ้ยหนอนกินเว้ย อุ้ยหนอนอีหยังเนาะนี่มากินใบสะระแหน่ โอ๊ยโอ๊ยตายแล้ว เธอ นี่เธอก็กินเป็นเหรอเนี่ย อืม ตายซื่อๆข้อยก็สิเด็ดก่อนนั่นตัว เอาไว้เจ้าก็กินซื่อๆเนาะข้อยก็เอาก้อนนั่นแหละก็นะ โอ้ ไม่รู้หนอนอะไรมากินไหมโอ้ยหมดเลยลูก โอ้ยตายตายตายไม่เหลือเลยนี่ เออ โอ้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 ยโอ้ยนี่แหม โอ้ยมันมาเอาเบิดแล้ว แฮ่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  กูก็เอามั่งเนี่ย เอาไปใส่ซุปปีนะคะเนี่ย เก็บให้หมดเลยแหละไม่รู้ตัวอะไรมากินนะดู โอ้ยหมดเลยโอ้ยมีผักกระถินน้ำต้นไหม เอาผักกระถินนะมั้ง ต้นกระถินหน่อยไหม มีอยู่สองสามหยอดอยู่ด้วยเนี่ย โอ้นี่มันมากิน ดูสิคะเนี่ย มันมากินใบอันนี้หมดแล้วเนี่ยเนี่ย อ๋อ มันมากินใบไอ้นี่เขาหมดเลยเนาะ ดูมันปลูกเอาไว้น้องสาวปลูกเอาไว้ เดี๋ยวก็เสร็จเราเองนั่นแหละเดี๋ยวเราเป็นคนกิน <laughs> เขาปลูกเราก็เป็นคนกินแทนเนาะ ว้ายมันเด็ดเอายอดหมดไหม หนอนอะไรมากินวะเนี่ย อืม มาดูอันนี้ อันนี้ค่ะ ผักหอมเปรย์ เขาเรียกอะไรนะ ผักชีฝรั่งเนาะ ใบเพิ่งปลูกหรอกเอาสักก่อน เอาพอไปใส่ไอ้นี่ที่ซื้อหรอกว่า เนาะเอาไปใส่ไอ้ ซุปอันนี้เฉยๆนะอืม อืม นี่พอแล้ว แค่นี้ก็พอเนาะไม่ต้องเยอะเนาะ สะระแหน่กับผักหอมเนาะ หลังจากที่เรา ต้มหัวปลีเสร็จแล้วนะคะ มันก็สิออกมาจังซีนมาค่ะหัวปลีต้มเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็ใช้มีดหั่นนะคะมีดสับจังซี่นะคะเนี่ย มีดสับจะสับใส่ในเขียงก็ได้นะก็แล้วแต่สะดวกเนาะ คุณป้าเนี่ยสับสับในจานนี่แหละค่ะอืม นี่ค่ะสับให้มันละเอียดซื่อๆนะพอจะได้ตำง่ายๆนะเออ ไม่ว่าสับให้แหลกนะคะหั่นซื่อๆหั่นให้ตอนน้อยๆอ่ะ หั่นให้ชิ้นเล็กๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะคุณป้าจะเอาพริกป่นลงไปก่อน ไอ้พริกที่จะใส่นี่นะคะจะเป็นพริกสดพริกแห้งได้หมดนะ แล้วแต่คนมักอะเนาะอืมเนี่ย ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะไม่เผ็ดก็ใส่น้อยแค่นั้นแหละค่ะ สิไปอีหยังมากมายกับชีวิตเนาะ หลังจากนั้นนะคะคุณป้าก็ต้มปลาไว้แล้วเนาะเนี่ย เนื้อปลาที่เราหั่นแล้วนะคะเอ้ยไม่ใช่แกะแล้วนะคะ ปลาอีหยังหนูบ่ฮู้จักดอก ปรากฏว่าสั่นปรากฏว่ามันสิเบิดจังซี่เนาะ อันน้องสาวน้องสาวดอก ไปซื้อมาก็ได้ซื้อมาไว้สโลดนะเนี่ย ตำก่อนเลยค่ะเนี่ย ตำให้มันแหลกก่อน ตำปลาให้แหลกก่อนค่ะนะอืม จะแซ่บบ่บัดนี้ บัดนี้ก็สิเอาปลีลงซะตั่วเสร็จแล้วเนาะอืมมันสิไปยากอิหยังบ่มีอิหยังยากเดะล่ะค่ะท่านผู้ชมเราก็เอาปลีลงแต่ว่าปลีลงก็หั่นให้เรียบร้อยกันนะคะหั่นให้เรียบร้อยก่อนเนาะเนี่ยค่อยๆเอาลงอย่างนี้นะคะอย่าเอาน้ำลงนะคะเพราะมันสิตำใส่กระเด็นใส่ตาตัวเองเนาะเออถ้าผู้ใดบ่รู้ก็อั่นจักสิว่าแหน่เนาะ <laughs> เฮ้ยคันเจ้าบ่รู้ข้อยจักสิว่าแหน่ข้อยก็เบิดคำสิเว้าอะเนาะคันเจ้าไปตำเปียกๆมันก็กระเด็นใส่ตาเจ้าตั่วเจ้าถ้าสิโง่เฮ็ดอิหยังแม่นบ่ <laughs> เอาลงไปตำอย่างนี้นะคะอันสมัยพ่อแม่เราเนาะสมัยอยู่บ้านนอกเนาะอืมอีสานบ้านเราอะนะอิหยังก็ป่นเบิดเนาะอิหยังก็ซุปอันแบบว่าอั่นกินแบบประหยัดกันน่ะเนาะปูสองตัวก็ต้องต้มป่นเด้อค่ะเด้อสมัยแต่กี้เนาะลูกหลายจั่งซี้แหมอืมก็ต้องเฮ็ดอันแบบให้มันพอดีกินน่ะเนาะแม้แต่ไข่ก็ยังต้องป่นแม่นบ่ล่ะอืมคั่วแต่บ้านพจมานก็ได้คุณแม่เพิ่นก็สิคั่วแต่ว่าอยู่บ้านนั่นน่ะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่จ้ะได้กินไข่ซุมื้อได้ขายซ้ำเออพ่อเพิ่นเอาเป็ดมาให้อั่นเลี้ยงแล้วก็อั่นทั้งเป็ดทั้งไก่แหมเออยามมื้อเช้าก็เก็บไข่ไปขายตั่วอุ๊ยขยันคือหยังนี่บ่แม่นธรรมดาเดะพจมานก็ได้พ่อก็อั่นช่วยบอกว่าอั่นเอาไปขายซั้นเนาะพอได้ซื้อชุดนักเรียนเพิ่นว่าอือเอ้ยพ่อเรานี่ก็ดีดีเดะสอนให้ลูกทำเป็นเนาะอืมมันก็อยู่ที่พ่อแม่นะคะพูดถึงเนาะลูกจะเก่งจะขยันต้องสอนลูกพ่อแม่ต้องสอนแต่เด็กเดะใหญ่แล้วมาสอนมันมันสิอยู่ซั้นบ่สิมาจ่มให้ลูกเฮ็ดอิหยังผู้เฒ่าผู้โอสมัยนี้ก็ได้ก็บ่เข้าใจเนาะอืมมาด่าลูกจ่มให้ลูกว่าลูกบ่เฮ็ดขี้คร้านเพิ่นว่าก็เป็นตัวอย่างที่บ่ดีลูกมันก็เฮ็ดตามนั่นตั่วแม่นบ่ล่ะอืมเห็นบ่ล่ะค่ะเพราะว่าอั่นเนี่ยเราซุปมันก็สิได้จั่งซี้ล่ะเห็นบ่ค่ะอืมมันก็สิเป็นเอเละจั่งซี้ล่ะคุณนะว่ามันเอเละดอกเว้าซื่อซื่อดอกเด้อเนี่ยเนี่ยปลีกล้วยนะคะปลีกล้วยนะคะอันนี้ซุปปลีกล้วยเนาะอืมเนี่ยพอพอเราต้มมันเละเปื่อยนะคะสักยี่สิบนาทีเนาะอืมต้มใส่น้ำเด้อต้มใส่หม้อเนี่ยเห็นไหมคะมันก็จะแหลกเนี่ยเสร็จแล้วเราก็ปรุงสิคะเราจะใส่อะไรเราชอบอะไรคะเราชอบปลาแดกใช่ไหมเราก็ใส่ปลาแดกเข้าไปน้ำปลาร้านะคะเราชอบน้ำปลาร้าเราก็เอาน้ำปลาร้าเข้าไปนะคะ น้ำปลาร้านะคะยี่ห้อไหนก็ใส่ไปเถอะชอบยี่ห้อไหนก็ใส่เข้าไป อันนี้ก็ไม่ได้เจาะจงมันแล้วแต่คนชอบคนชอบไม่เหมือนกันนะ บางคนก็ว่าฉันชอบยี่ห้อนี้บางคนก็ว่าฉันชอบยี่ห้อนี้เปล่าวะอืม เอาก็แล้วแต่เนาะ สิไปคิดยากเฮ็ดอีหยัง เฮ็ดแล้วก็กินกินซื่อๆแหมเจ้ามักยี่ห้อใดเจ้าก็ใส่ไปโลด อันนี้ก็คืออิหยังก็ อ่า มักน้อยแซ่บน้อยมักใส่หลายก็แซ่บหลายคือเพิ่นว่านะอืม อาหารอีสานมันเป็นอะไรที่ขวขาดไม่ได้ก็ตัวนี้นะคะอืม อืมเนี่ย ต้องใช้ช้อนช่วยด้วยค่ะเด้อเพราะว่า มันก็สิเป็นเอเละเนาะมันก็สิแบบ เริ่มโคตรยากค่ะนะอืม นี่ก็ซุปนะคะเป็นซุปอีสานเนาะ พูดถึง เอามาซุปบ้านเราเนี่ยทำได้หมดทุกอย่างเนาะ มักมี่ขนุนนี่ได้หมดนะคะมะเขืออะไรเงี้ย ที่นี่คุณป้าก็จะใส่งาดำนะคะเนี่ยงาดำคั่วแล้วนะคะ ใส่ให้หมดซะเลย จริงๆเขาไว้ใส่ซุปขนุนนะคะ แต่ว่าไม่เกี่ยวอ่ะคุณป้าจะใส่อ่ะอืมมีอีหยังบ่ <laughs> ใส่ใส่ก็ได้เบิดแหละเนาะอือ ใส่หัวปีก็ได้คือกันนั่นล่ะใส่อันปีก็ได้ บ่แม่นปัญหาเดะล่ะจ้าคันเรามักอยากใส่แหม มันก็เป็นสุขภาพเบิดทุกอย่างนะคะ ก็เราอยากใส่เราก็ใส่เข้าไปนะคะไม่ต้องไปซีเรียสเด้อ เพราะว่าใส่แล้วมันก็อร่อย ใส่แล้วมันก็อร่อยอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นหอมแดงนะคะหอมแดงหั่น สะระแหน่ผักชีลาวค่ะ ใส่ลงไปนะคะแล้วก็คนเนี่ย เป็นยังไงบ่ค่ะเป็นยังไงจะแซ่บบ่ โอ้ยจะมันเป็นแซ่บข้าวเหนียวบัดนี้ โอ้ยอีพ่ออีแม่มาเด้อผู้ใดอยาก เนี่ยเนี่ย ปลาร้าก็ปลาร้าสุกนะคะไม่ใส่ปลาร้าดิบเด้อ ถ้าใครอยากให้มีน้ำเอาเจาะก็ใส่น้ำต้มได้นะคะ นี่สิใส่ดีบ่ ใส่ดีหรือบ่ใส่ดีวะเอาจักหน่อยกันนะเนาะ แต่ว่าขอซิมกันเนาะมันสิแซ่บบ่ อืมแซ่บจ้ะเนาะ ห่วยๆๆๆ ไข่ก๋วยเตี๋ยวปากตัวนี้มา <laughs> โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ เฮ็ดหยังก็แซ่บเบิดอะเนาะ คนผู้งามเฮ็ดหยังก็แซ่บ คนผู้งามอุ้ยรวย <laughs> โอ้ยแซ่บจ้ะ อาหารอีสานสิมีอีหยังสิบ่แซ่บกว่านี้เนาะ ซุปหัวปลีนะคะหัวปลีหัวปลีนะคะ ซุปกันแล้วล่ะซุปหัวปลี นี่ ซุปหัวปลีอย่างงามนะคะเด้อ อันเฮาเสร็จแล้วเฮาก็สิจัดจานนะคะเด้อบัดนี้ เฮาก็ใส่จานคันเฮาอยากกินให้มันงามเฮาก็แต่งเอาแม่นบ่ เพราะว่าเฮากินเองเด้แม่นบ่จ้ะ เรากินเองเราอย่าไปซีเรียสเด้อ จะใส่ถ้วยเฉยๆก็ไม่แปลกอะเนาะ เออจะใส่มันไหนก็ได้แต่ใส่แล้วก็เถอะ พอไปใส่ไปทอดมันก็คุยที่เขาเลยนะ แซ่บแล้ว แซ่บแล้วค่ะตักใส่จานนะคะ ดูสิคะ เป็นไงคะ เขาเรียกอะไรคะ ซุปหัวปลีกล้วยนะคะซุปปลีกล้วยเนาะ ใส่งาดำนะจ๊ะ ธรรมศาสตร์ตรงนั้นนะคะ มึงดูค่ะโอ้ยอ่อนซ้อนค่ะเห็นบ่ ต้มให้เปื่อยนะคะยี่สิบนาทีก็เปื่อยแล้วล่ะอืม สิไปกินกับเขาแล้วมัน กวดเอาคักก่อนเสียดาย เสียดายไปเบิดเอาโลด นี่มาเบิ่งบัดนี้เห็นบ่ เออ ซุปปลีกล้วย มันก็คือซุปปลีกล้วยของคุณป้าพจมานนะคะ ถ้าอยากจะแต่งก็แต่งเข้าไปนะคะ ดูหนอนมันกินไอ้ยอดอันนี้หมดเลยอ่ะ นี่นะคะเป็นยังไงคะไป โอ้ยมุยุ่งแหมไม่ใช่อย่างอื่นนะคะเนี่ยยุงนะเนี่ย โอ้ยจะมันเงือดไหล อันมาต่อฮอดกับเขาแหม เป็นไงคะ ซุปปลีกล้วยนะคะ ใส่ปลาด้วยนะคะแล้วใส่งาดำนะคะเป็นไงคะ ฝีมือของคุณป้าพจมานสว่างในอารมณ์ เฮ็ดเป็นทุกอย่างเลยค่ะเด้อ อืมทำได้ค่ะแต่ว่าแล้วแต่อารมณ์ <laughs> เป็นไงคะสวยงามอร่ามแท้เลยตะลึงมาค่ะแล้วไปกินสิครับเสร็จแล้วไปกินรออะไรล่ะจัดไป